ครับ ผมกวางเกนไค จากช่อง YouTube อาชีวะฝั่งธน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเพื่อนรัก เพื่อนรักในมัธยม เรารักกันตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3 พอจบม.3 ปุ๊บ เราจะมีประเพณีอยู่ประเพณีหนึ่ง เขียนเสื้อเอาปากกาเมจิกเขียน เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เราจะรักกันตลอดไป โชคดีนะเพื่อน ไปประสบความสำเร็จที่โรงเรียนต่างๆ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในนามเพื่อนรักกันอีกนะ ภาพเหตุการณ์เหล่านี้ตอนจบม.3 เราเคยเห็นกันเยอะแยะ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้ว โดยการใช้ปากกาเมจิกเขียนเสื้อนักเรียนของเพื่อนๆ แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปต่อปวช.ต่างโรงเรียน แต่แล้วทำไมเวลาไปอยู่ต่างโรงเรียน คำว่าเพื่อนกลับลดน้อยลง บางคนเคยเป็นเพื่อนรักกันในอดีต แต่พออยู่ต่างสถาบัน กลับกลายเป็นอริและศัตรูกัน ไล่ฟาดฟันกัน ผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วคิดถึงในวัยเยาว์ ในวัยที่เราเคยเป็นเพื่อนกัน คำว่าเพื่อน อย่าฟาดฟันกันจนเลยคำว่าเพื่อน เพื่อนยังไงก็คือเพื่อน ผมเชื่อว่าน้องๆที่ดูคลิปนี้น่าจะคิดกันได้ อย่าเอาสิ่งอื่นมาทำให้คำว่าเพื่อนนั้นจบลง ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube อาชีวะฝั่งธนด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะทำให้น้องๆคิดได้ว่า การตีกันระหว่างสถาบัน มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลย ฝากไว้ให้คิด